สวัสดีค่ะ พบกับ KRZone กันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้เราจะมาสปอยเรื่อง Noble My Love ตอนที่ สิบเอ็ดถึงยี่สิบ และเป็นตอนจบกันนะคะ หลังจากที่นางเอกเปลี่ยนหลอดไฟเสร็จ และก็มัวแต่ดีใจก็เลยพลาดลื่นตกบันไดมาจูจุ๊บกับพระเอกเข้าพอดี แต่ก็ต้องตกใจแล้วก็รีบผละตัวออก และก่อนที่พระเอกจะกลับไป เขาก็แอบแซวนางเอกว่าเป็นจูบแรกของเธอละสิท่านางเอกไม่อยากเสียหน้าก็เลยบอกไปว่าเธอจูบเป็นตั้งแต่อนุบาลแล้วอย่า ซึ่งพระเอกก็รู้ทันนางเอกว่านางเอกกำลังโกหกอยู่ แล้วเขาก็บอกว่าเราเหมือนคู่รักกันจริงๆซะแล้ว แต่ก็อย่าคิดเป็นจริงเป็นจังซะละ นางเอกก็ว่าเขาว่าอย่าคิดว่าเธอจะหลงเสน่ห์เขากับอีแค่จูบจูบเดียว แล้วทั้งคู่ก็คอมเมนต์กันไม่น้อย แต่นางเอกก็ยังกลับไปพร่ำเพ้อถึงรอยจูบนั้นอยู่ จนคืนต่อมานางเอกก็แกล้งส่งข้อความผิดไปหาพระเอกเพื่อหาเรื่องคุย แล้วก็บอกว่านอนหลับฝันดี ทำให้พระเอกก็นึกถึงตอนที่จูบกันเมื่อวานนี้ ส่วนนางเอกก็กำลังลุ้นว่าเขาจะตอบกลับมาไหม แต่ก็ต้องผิดหวัง และก็ยังว้าวุ่นใจเรื่องพระเอกอยู่ วันต่อมาพระเอกมาที่โรงพยาบาลสัตว์ แต่นางเอกก็ปิดร้าน เขาพยายามติดต่อเธอก็ไม่ได้สักที ทั้งที่นางเอกก็อยู่ในร้านนั่นแหละ และติดต่อนางเอกไม่ได้อีกเลย จนวันต่อมาเขางัดไม้ตาย ส่งข้อความไปว่าจะดำเนินตามกฎหมาย เธอจึงยอมรับสาย และออกมาหาเขาด้วยความเซ็ง แล้วเขาก็พาเธอไปแปลงโฉม และเธอก็สวยซะจนพระเอกมีอาการหวั่นไหว และพาไปที่งานปาร์ตี้ไฮโซ แต่ก็ไม่วายเจอยูราเพื่อนไฮโซของเธอ แล้วยูราก็บอกให้นางเอกไปแนะนำตัวกับแขกๆ กะจะให้นางเอกอับอายขายขี้หน้า จนพระเอกต้องเข้ามาปกป้อง แล้วก็บอกว่าไม่อยากให้นางเอกไปไหน พร้อมกับโอบกอดเธอเป็นแบบคู่รัก จากนั้นนางเอกก็มานั่งแบบสบายๆ หาอะไรกินอยู่คนเดียว แต่ก็ต้องเจอกับเด็กสาวที่มาชอบพระเอก เข้ามาต่อว่านางเอกที่มาทำให้พระเอกต้องขายหน้า นางเอกก็ไม่อาจทน ตอกหน้ากลับไปเหมือนกัน แต่พระเอกก็เข้ามาพอดี นางเอกก็หยิบรองเท้า แล้วก็ลุกขึ้นจะกลับไป พระเอกก็เรียกเธอเอาไว้ เธอก็เลยถามด้วยความเบื่อหน่ายว่า ถ้าสัญญาสิ้นสุดลง เราก็จะจบกันใช่ไหม พระเอกไม่ยอมตอบ และเธอก็บอกว่าอยากให้มันจบเร็วๆจัง แล้วก็เดินจะกลับไป แต่พระเอกก็คว้าตัวเธอเข้ามาจูบ ท่ามกลางสายตาแขกเหรื่อ จนเธอถึงกลับน้ำตาไหลออกมา แต่พอตอนกลับ พระเอกกลับบอกให้นางเอกลืมเรื่องนี้ไปซะ มันก็เป็นแค่ความผิดพลาด ทำให้นางเอกเสียใจมากๆ วันต่อมานางเอกไปเต้นที่ชมรม แต่ก็ไม่ค่อยมีสมาธิสักเท่าไหร่ เพราะเธอมัวแต่นึกถึงตอนจูบกับพระเอกถึงสองครั้งสองครา จนข้อเท้าพลิก แล้วเพื่อนชายก็ช่วยดูเท้าให้ แต่พระเอกก็เข้ามาหาเธอพอดี ทั้งโกรธทั้งโมโหด้วยความหึงหวง จึงอุ้มนางเอกไปดูแลเอง ระหว่างทางก็ผ่านต่อว่าเธอ จนนางเอกบอกว่าก็เธอเต้นผิดพลาดก็เลยเท้าพลิก ทำไมล่ะ ที่เขายังทำผิดพลาดได้เลย แล้วเรื่องก็จบแบบง่ายๆอย่างนั้นเหรอ ซึ่งนางเอกหมายถึงเรื่องจูบเมื่อวานนี้ พระเอกก็เอ่ยขึ้นมาว่า ความจริงมันไม่ใช่ความผิดพลาด จากนั้นก็พานางเอกมานวดเท้า เธอก็บอกว่าคิดถึงโรงพยาบาลสัตว์แห่งแรกของเธอจัง แต่พระเอกก็ไม่พอใจ ดึงผ้าพันข้อเท้าสแรงแล้วก็บอกว่าอย่าคิดถึงมันอีกและอย่าคิดไปไหนถ้าเขาไม่อนุญาตหลังจากนั้นยังคอยนั่งดูนางเอกนอนหลับแบบสุขใจวันต่อมาพระเอกก็ส่งข้อความมาหาทั้งวันว่าอยู่ไหนอยู่ไหนทั้งเช้ากลางวันเย็นแล้วก็ก่อนนอนจนนางเอกแทบจะเป็นบ้าวันต่อมาพระเอกก็โทรหานางเอกเธอบอกว่ามาหาที่พักเพราะว่าเบื่อที่จะนอนโซฟาที่โรงพยาบาลแทบแย่แล้วแต่พระเอกก็ไม่พอใจหาว่าเธอจะหนีเขาไปไหนจนวันต่อมานางเอกก็ได้รับข่าวร้ายว่าห้องที่เช่าไว้ถูกยกเลิกสัญญาแล้วพระเอกก็มาปรากฏตัวตรงหน้าเธอก็นึกได้ทันทีว่าต้องเป็นฝีมือเขาอีกแน่ๆพระเอกก็ยอมรับแล้วก็ชวนนางเอกไปอยู่ที่บ้านของเขานางเอกก็ไม่พอใจก็เลยเดินออกไปเขารีบตามไปทันทีเธอก็บอกกับเขาว่าเสียใจที่ช่วยเขาไว้ในคืนนั้นถ้ารู้ว่าจะเป็นแบบนี้เธอคงไม่ช่วยเขาไว้เธอถามว่าทำไมถึงอยากจะอยู่กับเธอเขาก็ตอบง่ายๆว่าก็แค่อยากนางเอกก็ถามว่าชอบเธอมากขนาดจะทนอยู่ด้วยกันได้เหรอพระเอกก็ยังอยากจะอยู่กับเธอหลังจากนั้นนางเอกก็ยังหาห้องใหม่ไม่เลิกจนพระเอกก็มาอีกแล้วก็บอกอีกว่าอย่าเสียเวลาหามันอีกเลยเพราะไม่ว่าเธอจะไปที่ไหนเขาก็จะตามไปซื้อที่นั่นแหละนางเอกก็ข้องใจว่าทำไมเขาต้องทำแบบนี้เขาก็ยอมบอกว่าเขามีใจให้กับเธอแล้วถึงได้ทำเรื่องบ้าบอแบบนี้ไงแล้วก็ถามว่าเธอมีใจให้กับเขาบ้างไหมนางเอกก็อึกอักไม่ยอมพูดอะไรแต่พระเอกก็บอกว่าคบกับเธอแบบเปิดเผยไม่ได้แล้วเธอล่ะว่ายังไงผิดหวังหรือเปล่านางเอกก็บอกว่าไม่เลยโล่งใจซะด้วยซ้ำพระเอกยังยืนยันอีกว่ายังอยากจะลองอยู่กับเธอเผื่อว่าจะเลิกชอบเธอได้นางเอกก็ไม่ค่อยพอใจเขาสักเท่าไหร่จนตอนค่ำนางเอกก็มีเคสฉุกเฉินมีหมาป่วยหนักที่โรงพยาบาลและขอให้เพื่อนๆมาช่วยระหว่างนั้นพระเอกก็โทรมาเพื่อนชายก็เลยรับโทรศัพท์ให้ก่อนพระเอกก็ไม่พอใจหนักมากที่เพื่อนชายรับสายแล้วยังตัดสายเขาทิ้งอีกจากนั้นนางเอกกับเพื่อนก็ไปดื่มกันเพราะว่านางเอกเสียใจมากที่หมาตัวเมื่อกี้ยังไงก็ไม่รอดเพื่อนสาวก็โทรหาพระเอกเขาก็รีบมาทันทีก็เห็นกับสภาพนางเอกที่เมาแอแล้วก็รีบพาเธอกลับเขารีบพาเธอขี่หลังไปเธอลูบหน้าอกเขาแล้วเรียกหาเพื่อนชายเขาก็ไม่พอใจปล่อยนางเอกทิ้งกับพื้นไว้ตรงนั้นแต่ก็มีชายขี้เมามาวอแวกับนางเอกเขาก็เลยต้องรีบกลับมาแต่นางเอกก็จำได้แล้วว่านี่คือพระเอกเธอบอกว่าดีใจจังเลยแต่แล้วเธอก็อาเจียนออกมาจนเขาไม่อยากจะทนแล้วก็พลอยหลับไปจนเช้าวันรุ่งขึ้นนางเอกตื่นมาก็ต้องตกใจกรีดร้องเสียงหลงที่ท่อนบนเหลือแต่เสื้อชั้นในจนพระเอกตกใจตื่นเธอถามว่าทำไมเธอถึงโป๊พระเอกก็ถามว่าจำอะไรไม่ได้เลยเหรอแล้วก็โมโหใส่เธอต่อว่าที่เธอผิดสัญญาเขาจะเอาโรงพยาบาลคืนแล้วก็ขอให้โอนเงินคืนมาด้วยแล้วพระเอกก็ออกไปพร้อมโทรจัดการเรื่องขายโรงพยาบาลนางเอกรีบคว้าโทรศัพท์ของพระเอกมาตัดสายเธอก็โวยวายไม่เข้าใจว่าผิดสัญญาอะไรพระเอกก็บอกเธอไปว่าเธอไปเมากับผู้ชายอื่นยังไงล่ะพอเธอนึกได้เธอก็รีบอ้อนวอนขอโอกาสทันที แต่เขาก็โกรธจริงจังมากแล้วก็ออกไปทันทีหลังจากนั้นเขาก็กลับมาขณะที่นางเอกกำลังกินบะหมี่เคล้าน้ำตาเขาก็บอกว่าเลือกเอาสักอย่างจะกินหรือว่าจะร้องไห้นางเอกถามว่ามายุ่งกับเธอทำไมสัญญาของเรามันได้สิ้นสุดลงไปแล้วนี่เขาก็บอกว่าก็เธอยังเป็นแฟนกับเขาอยู่แต่จะจบมันก็ได้นะแล้วก็จะเดินออกไปนางเอกรีบบอกว่าเธอยอมทำทุกอย่างก็เลยเข้าทางพระเอกทันทีสั่งให้ย้ายของเข้าไปอยู่ในบ้านของเขาจนตอนค่ำนางเอกไปเต้นรำกับเพื่อนที่ชมรมพระเอกก็ไม่เห็นเข้าก็ไม่พอใจมากผ่ากลางวงเข้าไปจับมือนางเอกมาจนเพื่อนชายต่อว่าเสียมารยาทเขาก็ไม่สนใจแล้วก็เต้นรำกับนางเอกโอบกอดราวกับเป็นคู่รักกันจริงๆมันทำให้นางเอกนึกถึงเหตุการณ์ต่างๆแล้วทั้งคู่ก็จบท่าเต้นรำอย่างหวานแหววหลังจากนั้นนางเอกก็ตัดสินใจย้ายไปบ้านพระเอกจนคืนนั้นฝนตกฟ้าร้องอย่างหนักนางเอกก็กลัวมากกรีดร้องวิ่งลงไปข้างล่างเจอกับพระเอกเขาพอดีเธอเลยกระโดดเกาะมับเขาด้วยความกลัวพระเอกได้แต่ยืนทื่อมือค้างเติ่งจนพระเอกเอ่ยถามว่าปล่อยเขาได้หรือยังเธอโดดลงทันทีแล้วทั้งคู่ก็ทำตัวไม่ค่อยถูกด้วยความเขินอายแล้วพระเอกก็ไปส่งเธอขึ้นห้องแล้วก็แซวว่ารุกเขาหนักเหมือนกันนะเราจนเธอต้องรีบปฏิเสธแต่พอพระเอกออกจากห้องมาเขาก็แทบจะอดใจไว้ไม่ไหวเหมือนกันจนวันต่อมานางเอกก็มาทำความสะอาดห้องพระเอกและไปเจอเสื้อจากโรงพยาบาลเก่าของเธอเธอก็หยิบมาชื่นชมและดีใจพอตอนค่ำพระเอกกลับมาที่บ้านก็เจอนางเอกนอนอยู่บนเตียงของเขาก็เลยเข้ามานั่งดูเธอหลับด้วยความเอ็นดูและสัมผัสไปที่แก้มของเธอจนตื่นนางเอกก็เลยรีบออกจากห้องไปแต่หัวใจของเขากำลังเต้นแรงอย่างบอกไม่ถูกและนางเอกก็หัวใจเต้นแรงเช่นเดียวกันจนวันต่อมานางเอกมีลูกค้าเต็มร้านไปหมดเพราะว่าเคสฉุกเฉินคืนนั้นเจ้าของเอาเรื่องราวไปโพสต์ในอินเทอร์เน็ตขอบคุณที่ดูแลน้องหมาอย่างดีแม้ว่ามันจะจากไปแล้วจนนางเอกงานชุกไม่ได้กลับบ้านกลับช่องพระเอกก็ไม่ได้เจอเธออยู่หลายวันได้รับแต่ข้อความว่างานยุ่งงานยุ่งจนเขาไปหานางเอกที่โรงพยาบาลและเจอเธอเหนื่อยล้ามากซะจนนั่งหลับเขาจับเธอมาอิงไว้ที่ตัวเขาเธอก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาแล้วพระเอกก็บอกว่าดีใจที่ได้เห็นหน้าเธอแล้วโน้มตัวไปจูบเธอด้วยความคิดถึงแต่เพราะเสียงของเจ้าแมวเหมียวเขาก็เลยถอนจูบออกมาแล้วก็บอกว่าจูบนี้ไม่ใช่ความผิดพลาดวันต่อมาเลขามารายงานกับพระเอกว่าน้องชายของเขากลับมาจากอเมริกาแล้วและกำลังไปที่บ้านเขาตกใจมากขณะนั้นเองน้องชายกับนางเอกก็ดูเข้าขากันดีแต่พระเอกก็เข้ามาพอดีและเรียกเสียงแข็งให้นางเอกเข้ามาหาจนน้องชายก็ดึงแขนนางเอกเอาไว้แล้วพระเอกก็หึงหวงแม้กระทั่งน้องชายเขาเข้าไปยื้อแย่งดึงแขนนางเอกคืนมาวันต่อมาน้องชายไปหานางเอกที่โรงพยาบาลเพราะว่าแกล้งทำมีดบาดมาอ้อนให้นางเอกทำแผลให้จากนั้นเขาก็ตามเข้าไปดูนางเอกจะฉีดยาให้กับน้องหมาแต่เพราะเขาทำให้น้องหมาตกใจ ก็เลยกัดเข้าที่มือนางเอกพระเอกก็ตามมาพอรู้จากเลขาว่าน้องชายมาที่นี่และยิ่งเห็นนางเอกมือเลือดออกก็ยิ่งโมโหขึ้นไปใหญ่จะทำร้ายน้องชายจนนางเอกไล่ให้ออกไปทั้งคู่จากนั้นพระเอกก็พานางเอกกลับมาที่บ้านเขาสั่งให้นางเอกปิดโรงพยาบาลสักสองสามวันแล้วก็โอบกอดปลอบใจเธอและขอว่าอย่าทำให้ตัวเองต้องบาดเจ็บอีกวันต่อมาน้องชายก็มาอ้อนให้นางเอกผูกเนคไทให้พระเอกก็ดูไม่ค่อยจะพอใจสักเท่าไหร่จนพวกเขาออกไปทำงานกันนางเอกก็เข้าไปที่ห้องของน้องชายเพื่อจะย้ายของไปที่บ้านพักรับรองแต่ก็เจอกับกรอบรูปที่มีสองพี่น้องกับหญิงสาวคนหนึ่งในขณะที่พระเอกก็กระชากเนคไทออกจากคอน้องชายเพราะว่านางเอกเป็นคนผูกให้น้องชายก็ถามว่ากลัวซ้ำรอยจีวรแฟนเก่าของพระเอกที่หันมาชอบตัวเขาใช่ไหมแถมยังว่าพี่ชายเป็นคนขี้ขลาดพระเอกก็โกรธมากจนตอนเย็นพระเอกก็กลับไปที่บ้านเชยคางที่ไหล่อ้อนนางเอกเธอก็เอาอาหารที่กำลังทำให้ชิมเขาก็ชมว่าอร่อยดีแล้วเขาก็อุ้มเธอมาบนโต๊ะแล้วก็บอกว่าอย่าหนีไปไหนอีกนะสัญญาว่าเราจะอยู่ด้วยกันไม่ว่ายังไงก็ตามเธอก็รับปากและจุ๊บเหม่งเขาไปทีหนึ่งแล้วเขาก็บอกว่าอยู่ดีๆเขาก็หิวอย่างอื่นนางเอกก็ดูงงๆเขาก็เลยบอกว่าก็หิวตัวเธอไงวันต่อมาแม่ของพระเอกก็มาและพอรู้ว่าบ้านของนางเอกทำไร่ทำสวนไม่มีชาติตระกูลแม่ก็ดูถูกดูแคลนต่อว่าพ่อแม่ของนางเอกว่าทำงานหนักมากคงไม่มีเวลาสั่งสอนลูกนางเอกก็โกรธมากแล้วก็บอกว่าตัวเธอนั้นไม่ดีเองอย่าไปว่าครอบครัวของเธอเลยแล้วแม่พระเอกก็ไล่นางเอกให้ออกไปเธอรีบคำนับแล้วก็ออกไปทันทีพระเอกก็ตามออกมาและพาเธอไปส่งที่โรงพยาบาลและสัญญาว่าเรื่องแบบนี้จะไม่เกิดขึ้นอีกขอแค่ว่าอย่าทิ้งเขาไปแบบวันนี้นางเอกก็รับปากหลังจากนั้นแม่กับน้องชายก็ดันไปเจอสัญญาที่เป็นแฟนกันของพระเอกกับนางเอกเขาแม่ก็เลยมาแนวใหม่กับลูกชายและเห็นว่าลูกชายเปลี่ยนไปจากแต่ก่อนมากเพราะว่านางเอกก็เลยยื่นสัญญาก่อนแต่งงานให้เป็นข้อเสนอกับนางเอกพระเอกก็เอามานั่งดูแล้วก็หนักใจกับมันมากจนค่ำวันต่อมาแม่พระเอกก็มาหานางเอกแล้วก็บอกว่าถ้าจะคบกับพระเอกก็ต้องเซ็นสัญญาก่อนแต่งงานฉบับนี้ก่อนและจะต้องเซ็นสัญญาใหม่ทุกๆปีและย้ำว่าเธอเคยเซ็นสัญญากับพระเอกมาแล้วเรื่องแค่นี้คงทำได้ไม่ยากแต่นางเอกก็ไม่ยอมเซ็นและจะไม่แต่งงานกับพระเอกและเขาก็เข้ามาได้ยินพอดีแม่ก็ยังให้นางเอกพูดซ้ำอีกทีแล้วก็หันไปถามลูกชายว่าได้ยินชัดแล้วใช่ไหมหลังจากนั้นพวกเขาก็มาคุยกันเขาถามว่าจะไม่แต่งงานกับเขาเหรอและเขาก็เคยขอให้เชื่อใจเขาไม่ใช่เหรอนางเอกก็บอกว่าสัญญาก่อนแต่งงานนั้นมันไม่สมเหตุสมผลเอาซะเลยพระเอกเอาตัวเธอเข้ามากอดแล้วก็ขอโทษพร้อมขอร้องให้เธอเซ็นมันให้อดทนแค่ปีเดียวจากนั้นเราก็จะได้เป็นคู่สามีภรรยาที่เหมือนกับคนอื่นๆเธอก็ไม่ยอมตอบนางเอกก็ขอโทษเขาก็บอกว่าถ้าเขาเดินออกไปนั่นหมายความว่าเราจบกันนางเอกก็ยังไม่ตอบเขา เขาบอกว่างั้นก็ได้ พร้อมกับเรียกชื่อเธอ แล้วก็บอกลา แล้วก็กลับไปทันที หลังจากนั้นนางเอกก็ส่งคลิปมาให้กับเขา เธอขอบคุณที่รักเธอ และทำให้เธอตกหลุมรักเขา แล้วฝากให้พระเอกดูแลเจ้าเหมียวด้วย แล้วเธอก็กลับไปใช้ชีวิตอยู่บ้านนอก ตามประสาของเธอ แล้วก็ฝากให้น้องชายดูแลโรงพยาบาลไปก่อน หลังจากนั้นพระเอกกับน้องชายก็มาหานางเอกที่โรงพยาบาล น้องชายนางเอกก็ยียวน ไม่ยอมบอกที่อยู่ของนางเอก พระเอกก็ตีหน้าเศร้าขอร้อง ถ้าเขาไม่มีนางเอก กินก็ไม่ได้ นอนก็ไม่หลับ แล้วก็บอกว่ารักนางเอก แต่ก็พูดได้ไม่เต็มปาก เพราะว่าคนอย่างเขาปกติฟอร์มจัดอยู่แล้ว ส่วนนางเอกก็นึกถึงช่วงเวลาดีๆที่มีให้กัน และก็เห็นพระเอกส่งข้อความมา ทั้งง้อ ทั้งบอกรัก ทั้งต่อว่าไปตามอารมณ์ จนเธอเห็นพระเอกอยู่ตรงหน้า บอกคิดถึงเธอ และเธอก็บอกคิดถึงเขาเช่นกัน แต่มันก็เป็นแค่มโนของเธอไปเอง จนวันต่อมาแม่พระเอกเพิ่งรู้จากเลขาว่านางเอกเป็นคนช่วยชีวิตพระเอกเอาไว้ ก็ทำให้แม่มีทีท่าเปลี่ยนไปทันที ส่วนนางเอกก็เตรียมตัวจะไปโซล แต่น้องชายก็โทรมาบอกว่าพระเอกกำลังจะไปหา เธอก็เลยรีบกลับไปที่บ้าน และไปเจอกับเขา ทั้งคู่วิ่งเข้าหากัน และกอดกันด้วยความคิดถึง แล้วพวกเขาก็ปรับความเข้าใจกัน แล้วหลังจากนั้นก็ตกลงปลงใจแต่งงาน เป็นคู่รักที่แสนสง่างาม แล้วเรื่องราวก็จบลงแบบน่ารักและอบอุ่นที่สุด สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ